ฉากกลางของความจริงที่เห็นแต่เสียงของเพียงฝ่ายหนึ่ง วันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โบ ณัฏฐา มหัทธนา ผู้ที่มีชื่อเสียงในการวิเคราะห์ข่าว และเป็นนักกิจกรรมการเมือง ได้โพสต์บทความบน เฟซบุ๊ก ของเขา ซึ่งเป็นการตอบรับต่อการเกิดข่าวล่าสุดเกี่ยวกับนิสิตจุฬาที่มีการตั้งคำถามให้กับอภิสิทธิ์ ผู้ที่เคยผ่านการสอบถามในศาลอย่างหลายครั้ง โบได้อธิบายว่าเมื่อตั้งคำถามก็ควรตั้งใจฟังคำตอบข้าฟังจนจบมีหลายเรื่องที่เพิ่งรู้เดี๋ยวนี้เลยต่อไปคุณอภิสิทธิ์คงไม่ต้องตอบคำถามเรื่องนี้แล้วเปิดคลิปนี้วนไป ในคลิปที่โบแนะนำอภิสิทธิ์ได้อธิบายอย่างละเอียดเกี่ยวกับการตอบคำถามของเยาวชนและเล่าเรื่องราวอย่างเรียบง่ายเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นซึ่งทำให้ข้อมูลในคลิปชัดเจนว่าทำไมจึงหลุดคดีทั้งหมดทุกศาลและทำไมถึงไม่สามารถเอาผิดได้ แต่ที่น่าสนใจคือพอฟังต่อไปก็เห็นพฤติกรรมของฝ่ายอีกฝ่ายที่ควรได้รับการตั้งคำถามต่อมากกว่าคือพฤติกรรมของนิสิตหญิงที่ตั้งคำถามซึ่งถือว่าไม่มีทักษะในการรับฟังและจับใจความอย่างเหมาะสม คลิปนี้คนเสื้อแดงควรได้ฟังประสบการณ์ตาสว่างมีได้เรื่อยๆค่ะโบได้เสนอความคิดเห็นเช่นนี้ในช่องคอมเมนต์ แต่ที่น่าสนใจคือคลิปนี้ไม่ได้แสดงถึงฝ่ายที่เป็นผู้รับฟังซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญในการสร้างความเข้าใจและการตัดสินใจจึงทำให้มีคำถามว่าความเห็นของฝ่ายที่รับฟังอย่างไรพวกเขามีความคิดเห็นอย่างไรต่อคลิปนี้และถ้าพวกเขามีความคิดเห็นแตกต่างกันกับฝ่ายที่ตั้งคำถามจะมีการตอบรับอย่างไรทำไมถึงไม่ได้แสดงถึงฝ่ายนี้ในคลิป ความเห็นของฝ่ายที่รับฟังมีความสำคัญอย่างไรต่อการสร้างความเข้าใจทั้งรวม นี่คือคำถามที่ควรได้รับการตอบรับและการเปิดโอกาสให้ฝ่ายที่เป็นผู้รับฟังได้เสนอความคิดเห็นซึ่งจะช่วยให้เราเห็นภาพรวมของเรื่องราวนี้อย่างถูกต้องมากขึ้น คุณคิดอย่างไรกับเรื่องนี้มีความคิดเห็นแตกต่างหรือไม่มาถามตอบกันในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับค่ะ